สวัสดีจ้า สวัสดี รอบค่ำเนาะจ้ะ เอ่อ มื้อนี้มีมีเรื่องสิแจ้งข่าวกันเนาะค่ะ คือว่า สำหรับท่านใด อยากเบิ่งโชว์พิเศษ โชว์ใหม่ๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กลุ่มปิด ยังเปิดอยู่เด้อจ้ะกลุ่มกลุ่มปิดยังงานอัน อันกลุ่มปิดยังเพิ่งเปิดมื้อแรกเนาะค่ะมื้อนี้วันที่สองเนาะกลุ่มปิด เก้ามื้อเก้าคืนค่ะ ราคาเดิมค่ะ กติกาเดิมคือเก่าค่ะ อ่าเก้ามื้อเก้าคืนเหมาเหมาเหมาเลยคือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ ถ้าสำหรับสามมื้อสามร้อยสามสิบสามบาท หนึ่งมื้อเนาะจ้ะท่านใดที่เอ่ออยากสมัครแค่มื้อเดียวอยากเบิ่งแค่มื้อเดียวมีเวลาเบิ่งแค่มื้อเดียวค่ะ เลือกได้เลยค่ะ มื้อใดก็ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสำหรับที่บ่มีอ่าศิลปินรับเชิญนะคะ ส่วนมื้อใดที่มีศิลปินรับเชิญ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงห้ามพลาดค่ะ คลิปเอ่อโชว์ใหม่โชว์ โชว์ใหม่ทุกทุกทุกของของศิลปินค่ะ โชว์ใหม่ๆคลิปตลกใหม่ๆค่ะ มุกตลกใหม่ๆมีมีใน กลุ่มปิดนะคะ ท่านใดอยากบ่อยากพลาด ก็เข้ากลุ่มปิดไปเบิ่งได้เลยค่ะ ตอนตอนนี้เนาะจ้ะตอนนี้เลยคือ ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปจากเก้ามื้อเก้าคืนฮอดวันที่สิบหรือเปล่าถ้า น่าจะถึงวันที่สิบแล้วค่ะเก้ามื้อเก้าคืนค่ะ ทักไปที่เพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยค่ะ บอกข่าวบอกบอกกล่าว บอกข่าวเขาเอิ้นว่าหยังก็หือ บอกข่าว เขาเอิ้นว่าหยังหือภาษาเขาเอิ้นว่าจังไดเนาะพี่น้อง บอกกล่าว บอกข่าวเล่าความติแม่นบ่บอกข่าวเล่าความเนาะแม่นแม่น ท่านใดสนใจอยากเบิ่งคลิปใหม่ๆอยากเบิ่งโชว์ใหม่ๆค่ะ กลุ่มปิดค่ะ เข้าไปกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยค่ะ ฝากกลุ่มปิด ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปค่ะตั้งแต่วันที่สองเมษาค่ะเก้ามื้อเก้าคืนผู้ใดอยากเบิ่งโชว์ใหม่ๆของ เอ่อศิลปินที่ท่านชื่นชอบ เข้าไปได้เลยค่ะ เลือกเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ ว่าสิเจ้าของสิเบิ่งมื้อใดสะดวกเบิ่งมื้อใดจ้ะ หรืออยากเหมาเที่ยเดียวเลยค่ะเก้ามื้อเก้าคืนเบิ่งจนตาจื้นตาเปียก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ฝากด้วยนะจ้าพี่น้อง ฝากนำเด้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านค่ะ ฝากนำเด้ออย่าลืมนะคะพี่น้องสนับสนุนศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ในกลุ่มปิดเก้าวันเก้าคืนจ้ะ ฝากนำเด้อพี่น้องจ๋า อีกเรื่องหนึ่งคือ อยากเอ่อขออภัยพี่น้อง สิมาขอขออภัยพี่น้องแล้วจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้องคือ มื้อเช้านี้เตยขึ้นไลฟ์สด เตยขึ้นไลฟ์สดแล้วเกิดเกิดปัญหาคือเน็ตเตย สะดุดค่ะ เน็ตสะดุดเน็ต เน็ตหมุนติ้วติ้วจากว่าจักรอบเลย แบบมันหลายรอบค่ะ ก็เลย เอ่อย่านทุกๆท่าน หุนหวยเนาะค่ะ แต่เตยก็ยังหุนหวยเนาะว่า อันเน็ตมันเกิดอีหยังขึ้นคือ คือหมุนติ้วติ้วจังซี่ซั่นเด้ มันเกิดอีหยังเกิดปัญหาอีหยังซั่นเด้ก็คือแบบก็คือจ่ายแล้วซั่นเด้พี่น้อง ก็เลยงงๆกับปันอันกับเน็ต ก็เลยตัดสินใจลงลงไลฟ์จ้ะบอกกล่าวพี่น้องแบบฟ้าวๆก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อ่านข้อความท่านใดบ่เบิดบ่ครบบ่ถ้วนก็ขออภัยมาณที่นี้เนาะพี่น้องเนาะขออภัยจ้า คือ คือมันเป็นนำเน็ตแต่มันหมุนติ้ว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 หลายรอบหลายเตยหุนหวยแต่ก็เลยขออนุญาตลงไลฟ์จ้ะมื้อเช้าเนี่ย เลยเว้ากับพี่น้องยังบ่ทันได้จบได้แล้วได้ทั่วอ่านคอมเมนต์กับบ่ทันได้เบิดต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเอาไว้มื้อมื้ออื่นเฮาก็ไลฟ์คือเก่าที่แรกอ้าว ที่แรกว่าจะไลฟ์ยามมื้อแลงนำละจ้ะก็เลยโอ้เกรงใจทุกๆท่าน บางท่านอ่าทำงานทำการมาอยากจะพักผ่อนอยากจะหยังจังซี่ค่ะก็เลยว่าโอ้บ่ไลฟ์ดีกว่าเอาไว้เจอกันมื้ออื่น ขอไลฟ์กันมื้ออื่นแล้วกันเนาะพี่น้องพี่น้องจ๋าเบิ่งวิวข้างหลังเตยเห็นบ่วิวข้างหลังค่ะวิวข้างหลัง อ่าถนนสี่เลนเด้อพี่น้องนะไฟ เป็นแถวอยู่นะจ้ะเหลืองๆเป็นแถวอยู่ถนนสี่เลนเด้อพี่น้อง ท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามาหา อ่าเตยได้ อยู่กลางทุ่งนาค่ะ ปักหมุดไปเข้า Google Map ได้เลยค่ะ ท่านใดมาบ่ถูกเข้า Google Map วิ่งว่าวกาแฟโบราณมันจะขึ้นเลยเด้อค่ะ มาตามนั้นเลย ท่านใดอยากสนับสนุนอยากซิมส้มงัวส้มหมูก็ทักไปที่เพจส้มวัวคำมอดจ้ะ ส่วนกาแฟส่วนกาแฟเตยก็เปิดซุมื้อจ้ะเปิดร้านซุมื้อเด้ร้านกาแฟก็เปิดร้านส้มเนื้อส้มหมูก็เปิด กาแฟท่านใดอยากอ่าเฮ็ดโรงทานบ่ว่าสิโรงทาน อ่า เฮ็ดบุญเนาะบุญวันเกิดบุญนั่นนั่นนี่จังซี้จ้ะ แจ้งมาได้จ้ะทักเตมาได้จ้ะ เตยเฮ็ดให้ได้ค่ะพี่น้องจ้ะเตยเฮ็ดให้ได้เบิดท่านบอกว่าเออน้องเตยมื้อนี้วันเกิดพี่เด้อ มื้อนี้วันเกิดหลานวันเกิดเอาสนับสนุนกาแฟอ่าสิบแก้วยี่สิบแก้วก็ว่าไปค่ะเอาไปถวายให้หรือว่าสักก็ไปแจกเด็กน้อย แจกผู้เฒ่าผู้แก่จังซี้จ้ะ เตยยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮาทุกคนจ้ะ ทักกันเข้ามาได้ค่ะท่านใดอยากให้เฮ็ดจังใด อ่าส้มเนื้อส้มหมู น้องเตยอ่าพี่พี่อยากเอาไปอัน อ่าให้ผู้นั้นแท้ผู้นี้แท้ ทักเข้าไปที่เพจได้จ้ะตัวอยู่ไกลแต่ว่าอยากให้ทั้งบ้านได้กินของแซ่บของนัวทักไปที่เพจสาวน้อยไอเพจไอสาวน้อยเพชรบ้านแพงพะนะเพจส้มงัวคำมอดเด้อจ้ะอยากให้ไทยผู้ใดอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอยากให้พ่อได้แม่ ได้ ได้ซิมเบิงว่าอ่ะ ส้มงัวคำมอดแซ่บบ่แซ่บอีหลีบ่เป็นจั่งใดบ่เนี่ยจ้ะ สั่งได้เด้อจ้ะบริการส่งจ้ะส่งขนส่ง เร็วละค่ะต้นต้นทางเร็วเด้อจ้ะแต่ว่าจะช้าจะจะช้าสิเร็วก็คือขึ้นอยู่กับปลายทางขนส่งปลายทางเนาะจ้ะ บางพื้นที่เพิ่นก็ส่งได้เร็วบางพื้นที่เพิ่นก็ส่งช้านะคะแต่ช้าสุดก็คือสามมื้อค่ะพี่น้อง สองถึงสามมื้อช้าสุดเด้อจ้ะ ขนส่งของเงินที่เตยส่งเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาจะเข้ามารับเอาสินค้าเตยทุก บ่ายสามโมงเขาจะตัดเขาจะตัดอ่าระบบระบบจะตัดยอดช่วงสามโมงค่ะ เพิ่นจะเข้ามารับเอาสินค้า ตอนนั้นค่ะ อีกเรื่องนึงคือ อยากเอ่อขออภัยพี่น้องสิมาขอขออภัยพี่น้องแล้วจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้องคือมื้อเช้านี้เตยขึ้นไลฟ์สด เตยขึ้นไลฟ์สดแล้วเกิดเกิดปัญหาคือเน็ตเตย สะดุดค่ะเน็ตสะดุดเน็ต เน็ตหมุนติ้วติ้วจากว่าจักรอบเลยแบบมันหลายรอบค่ะก็เลย เอ่อย่านทุกๆท่านหุนหวยเนาะค่ะแต่เตยก็ยังหุนหวยเนาะว่า อันเน็ตมันเกิดอีหยังขึ้นคือ คือหมุนติ้วติ้วจังซี่ซั่นเด้ มันเกิดอีหยังเกิดปัญหาอีหยังซั่นเด้ก็คือแบบก็คือจ่ายแล้วซั่นเด้พี่น้อง ก็เลยงงๆกับปันอันกับเน็ต ก็เลยตัดสินใจลงลงไลฟ์จ้ะบอกกล่าวพี่น้องแบบฟ้าวๆก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อ่านข้อความท่านใดบ่เบิดบ่ครบบ่ถ้วนก็ขออภัยมาณที่นี้เนาะพี่น้องเนาะขออภัยจ้า คือ คือมันเป็นน้ำเน็ตจ้ะมันหมุนติ้ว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 หลายรอบหลายเตยหุนหวยแต่ก็เลยขออนุญาตลงไลฟ์จ้ะมื้อเช้าเนี่ย เลยบอกกับพี่น้องยังบ่ทันได้จบได้แล้วได้ทัวอ่านคอมเมนต์กับบ่ทันได้เบิดต้องขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเอาไว้มื้อมื้ออื่นเฮาก็ไลฟ์คือเก่าที่แรกอ้าว ที่แรกว่าจะไลฟ์ยามมื้อแลงนำละจ้ะก็เลยโอ้เกรงใจทุกๆท่าน บางท่านอ่าทำงานนำการมาอยากจะพักผ่อนอยากจะหยังจังซี่ค่ะก็เลยว่าโอ้บ่ไลฟ์ดีกว่าเอาไว้เจอกันมื้ออื่น ขอไลฟ์กันมื้ออื่นแล้วกันเนาะพี่น้องพี่น้องจ๋าเบิ่งวิวข้างหลังเตยเห็นบ่วิวข้างหลังค่ะวิวข้างหลัง อ่าถนนสี่เลนเด้อพี่น้องนะไฟ เป็นแถวอยู่นะจ้ะเหลืองๆเป็นแถวอยู่ถนนสี่เลนเด้อพี่น้อง ท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากแวะเข้ามาหา อ่าเตยได้ อยู่กลางทุ่งนาค่ะ ปักหมุดไปเข้า Google Map ได้เลยค่ะท่านใดมาบ่ถูกเข้า Google Map วิ่งว่าวกาแฟโบราณมันจะขึ้นเลยเด้อค่ะ มาตามนั้นเลย ท่านใดอยากสนับสนุนอยากซิมส้มงัวส้มหมูก็ทักไปที่เพจส้มวัวคำมอดจ้ะ ส่วนกาแฟส่วนกาแฟเตยก็เปิดซุมื้อจ้ะเปิดร้านซุมื้อเด้ร้านกาแฟก็เปิดร้านสมเนื้อสมหมูก็เปิด กาแฟท่านใดอยากเอ่อเฮ็ดโรงทานบ่ว่าสิโรงทาน อ่า เฮ็ดบุญเนาะบุญวันเกิดบุญนั่นนั่นนี่จังซี้จ้ะ แจ้งมาได้จ้ะทักเตมาได้จ้ะ เตยเฮ็ดให้ได้ค่ะพี่น้องจ้ะเตยเฮ็ดให้ได้เบิดท่านบอกว่าเออน้องเตยมื้อนี้วันเกิดพี่เด้อ มื้อนี้วันเกิดหลานวันเกิดเอาสนับสนุนกาแฟอ่ะสิบแก้วยี่สิบแก้วก็ว่าไปค่ะเอาไปถวายให้หรือว่าสักก็ไปแจกเด็กน้อย แจกผู้เฒ่าผู้แก่จังซี้จ้ะ เตยยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเฮาทุกคนจ้ะ ทักกันเข้ามาได้ค่ะท่านใดอยากให้เฮ็ดจังใด อ่าส้มเนื้อส้มหมู น้องเตยอ่าพี่พี่อยากเอาไปอัน อ่าให้ผู้นั้นแท้ผู้นี้แท้ ทักเข้าไปที่เพจได้จ้ะตัวอยู่ไกลแต่ว่าอยากให้ทั้งบ้านได้กินของแซ่บของนัวทักไปที่เพจสาวน้อยไอเพจไอสาวน้อยเพชรบ้านแพงพะนะเพจส้มงัวคำมอดเด้อจ้ะอยากให้ไทยผู้ใดอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดอยากให้พ่อได้แม่ ได้ ได้ซิมเบิงว่าอ่ะ ส้มงัวคำมอดแซ่บบ่แซ่บอีหลีบ่เป็นจังใดบ่เนี่ยจ้ะ สั่งได้เด้อจ้ะบริการส่งจ้ะส่งขนส่ง เร็วละค่ะต้นต้นทางเร็วเด้อจ้ะแต่ว่าจะซ่าจะจะซ่าสิเร็วก็คือขึ้นอยู่กับปลายทางขนส่งปลายทางเนาะจ้ะ บางพื้นที่เพิ่นก็ส่งได้เร็วบางพื้นที่เพิ่นก็ส่งช้านะคะแต่ช้าสุดก็คือสามมื้อค่ะพี่น้อง สองถึงสามมื้อช้าสุดเด้อจ้ะ ขนส่งของเงินที่เตยส่งเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาจะเข้ามารับเอาสินค้าเตยทุก บ่ายสามโมงเขาจะตัดเขาจะตัดอ่าระบบระบบจะตัดยอดช่วงสามโมงค่ะ เพิ่นจะเข้ามารับเอาสินค้า ตอนนั้นค่ะ พี่น้องท่านใดที่สั่งออเดอร์เข้ามาสั่งส้มเนื้อส้มหมูเข้ามา มื้อนี้เตยจัดส่งจัดส่งให้บ่ทันน่าจะเป็นมื้อมื้อมื้อถัดไปนะคะมื้อถัดไปที่เตยจะส่งให้ กะซ่าแน่นิดหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ทยอยส่งให้ค่ะ ส่วนท่านใดสินค้าที่เตยส่งไปแล้ว บ่ฮอดบ่ถึงหรือได้บ่ครบถ้วนแจ้งไปที่เพจได้ค่ะ แจ้งไปที่เพจได้เนาะค่ะเนาะเพราะเตยจะซ่อมให้ ซ่อมในส่วนที่ขาดไปส่วนที่เตยส่งไปบ่ครบจังซี่จ้ะต้องขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าเตยเตยเช็ดยอดเตยตัดยอด คนเดียว ก็เลยอ่ะ มันอาจจะขาดตกบกพร่องไปแน่ว่าเออคนนี้บ่ครบนะคนนี้ส่ง ส่งเกินบ่ส่ง ส่งเกินบ่เป็นหยังค่ะให้พี่น้องเขาได้กินส่งเกินบ่เป็นหยังแต่ว่าขาดเนี่ยเตยคิดมากเลยเด้พี่น้อง ถ้ามันขาดเนี่ยโอ้ย ความผิดเจ้าของคักๆเลยว่าถ้าส่งส่งเพิ่นขาดไปเนี่ยจ้ะ ให้ทักเข้ามาที่เพจได้เลยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเตยบ่รู้ว่าเตยส่งของท่านใดขาดแน่ครบแน่บ่ครบแน่เพราะว่า ตัดยอดผู้เดียวเนาะพี่น้องบางครั้งก็หลงๆลืมๆจ้ะออเดอร์มันก็หลายก็ ก็ต้องเข้าใจนะคะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆขออภัยค่ะ <laughs> บางครั้งว่าเนาะทักมาบอกได้เลยจ้าน้องเตยของพี่บ่ครบนะอ่าคุณเตยของผมบ่ครบนะทักมาได้เลยจ้าเตยเตยยินดีรับซ่อมให้เนาะจ้าซ่อมให้สินค้าที่ขาดที่อย่างอ่ะรับซ่อมให้ ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนสินค้าของ ต้าวลูกตาลค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ่ว่าจะเป็นกาแฟ ส้มหัวส้มหมูอยากให้เตยเป็นสะพานบุญอันใดให้เตยเป็นให้ได้จ้าพี่น้องจ้า ทักเตยเข้ามา อ่าอยู่ต่างประเทศอยากให้ครอบครัวอยากให้พี่ให้น้องอยากให้พ่อให้แม่ได้ซิม ส้มเนื้อส้มหมูทักเข้ามาจ้าได้ยินดีบริการส่งจะส่งให้จนถึงปลายทางเนาะจ้าเนาะ อาจจะล่าช้า วันสองวัน ในการจัดส่งเพราะว่าเตยเฮ็ดออเดอร์เท่าที่เตยไหว จ้า บางมื้อเตยก็เฮ็ดอยู่ที่ส่วนมากส่วนมากส่วนมากเตยจะเฮ็ดอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สิบกิโลค่ะรวมแล้วทั้งหมูทั้งเนื้อประมาณสิบกิโลค่ะต่ำต่ำสุดก็ประมาณเจ็ดกิโล ที่เตยเฮ็ดเนาะค่ะ ต่อวันเตยทำทำเท่าที่เตยทำไหว ต้องขออภัยบางครั้งส่งล่าช้าไปเนาะพี่น้องเนาะเว้นที่รับออเดอร์มื้อนี้แทนที่จะได้ส่งมื้ออื่นจังซี่ก็ต้องขออภัยค่ะต้องต้องเลื่อนไปอีกมื้อใหม่ ต้องขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ขอบคุณผู้ ทุกๆท่านแหละที่เพิ่นเข้าใจที่เพิ่นอ่าแล้วก็เพิ่น support ค่ะบางท่านก็สั่งไปแล้วสั่งมาใหม่ก็มีจ้ะสั่งมาเพิ่มอีกสั่งให้พี่ให้น้องเพิ่มอีกค่ะเพราะเจ้าของได้กินแล้วซิมแล้วเออรสชาติดีอยากให้พ่อให้แม่ได้ซิมเบิ่งเพิ่นก็สั่งเข้ามาอีกเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้ส้มเนื้อส้มหมูเป็น เป็นเป็นเป็นอีกตัวเลือกนึงที่ให้ครอบครัวได้ซิมของ แซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นแซ่บเฮาก็แซ่บจังซี่นะ ก็คือเฮาแซ่บเฮาเฮาซิมเบิ่งแล้วรสชาตินี้มันแซ่บสำหรับเฮาคนอื่นก็คงจะไม่ต่างกันแต่คิดจังซั่นเนาะพี่น้อง เออเอาเอาเอาแบบว่า คนบางคนเพิ่นบ่กินเนื้อเพิ่นกินหมูเตยก็เลยเฮ็ดสองอย่างที่ที่แรกที่แรกที่เตยเฮ็ดคือเตยเฮ็ดเฉพาะเนื้อเนาะค่ะบ่มีหมูเด้ แล้วคนที่เพิ่นบ่กินเนื้อน่ะจ้ะเพิ่นก็ว่าอุ้ยทำไมบ่เฮ็ดหมูให้แน่สิจ้ะก็เลย มาลองใส่สูตรของของเนื้อของหมูเบิ่งเฮ็ดหมูเบิ่งจ้ะ ก็ก็ได้ออกมาตามที่ที่ท่านสั่งไปกินไปซิมเบิ่งแล้วจ้ะ ก็ได้แบบนั้นนะคะก็ก็ตอนนี้ก็มีทางเลือกสองทางคือส้มเนื้อกับส้มหมู ก็อยากเฮ็ดหลายอย่างอยู่เด้จ้ะแต่ว่าเฮาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาผู้เดียวเฮาเฮ็ดได้ทีละอย่างทยอยทยอยเฮ็ดไปจ้ะเอ้า ผู้ใดมาคือคำ โอ้
มะนาวมาดีด้วยสีเหลือง
โอ้ยเสียงต้าวลูกตาลมากับพี่มิวค่ะ เสียงต้าวลูกตาลมากับไอ้มิวจ้ะพี่น้องจ๋า มานี่มาเร็วมามาหาแม่ก่อนเร็ว ทอมีอย่าไปกวนเอ้ย ทอมีไม่เอาครับ ทอมีดื้อเทวา อ่ะลูกตาลนั่งนี่มาเร็ว สวัสดี สวัสดีค่ะด้วยลูก
ซื้อน้ำมันนี้ด้วย
อ่าโอเควางไว้ก่อนสวัสดีค่ะครับ
สวัสดีจ้า
อ่าก้มลงสิคะ อืมอีหลาไปใส่หมา
ไป ชื่อขนมม้า
อีหลาไปเรียนใส่อู้คือเหงื่อเต็มจังซี่ลูกคือเหงื่อเต็มจังซี่ไปเรียนใส่หมาลูก
ตอนตอนกลางคืนอลิสกลับมา
ที่หนูไปหาอลิสบ่เจอที่ลูกวันนี้น่ะ
อลิสต้องไปทำงานอยู่ข้างๆร้านนี้ผัก
นี่อีหลาคือบ่เว้าลาวกับเว้าอีสานกับแม่
จ้ะ
กินนะ
นี่นะ
นี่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 ทองมียักแม่กวนเอ้ย ทองมีนี่มากวนเนี่ยอยู่ซื่อๆลูกอย่าดื้อ
หนูกินยา
หนูกินยา อีหล่าไปเรียนใส่มาเนี่ยลูก อันกินดีๆกินดีๆไม่ทำแบบนั้นกินดีๆลูก
ไปขนม
อีหล่าไปเรียนใส่มาเนี่ย
ไม่เรียกมือ
นี่นี่เดี๋ยวแม่ตีมันเลยตีมันเลยตีทองมีเลยทองมีอย่าดื้อนะคะ อืมอืมอืม อืม อีหล่าไปเรียนมาแต่ใส่เนี่ยเรียนกับไผเนี่ยบอกแม่ดู
เยลลี่โค้ก
ไปเรียนอีหยังมาเนี่ยฮะ
ไปเย็น
หื
กับจุดาหมา
เรียนกับนุดามา เอามื้อนี้ร้องเพลงบ่มื้อเนี่ย
ห้อง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เริ่มรุดแล้ว
อ่าเดี๋ยวแม่ตีให้อีหล่าสิร้องเพลงหยังมื้อเนี่ยเอาร้องเพลงหยัง เพลงไหมพี่อุ๋งอิงอีหล่าซ้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
บ่เพลงใหม่แหม่ผู้บ่าวคนแรกแหม่
ยัง ฟังบ่ออกมันห้องยาก
มันร้องยากติเพลงนั่นน่ะ อีหล่าต้องฝึกใหม่เนาะ เอาอีหล่าร้องเพลงหยัง
นั่งร่องเด็กตาดำๆ
หนูยังร้องเด็กตาดำๆเพลงนั้นดิอีหล่าร้องในบ่ที่ อีหยังเกาะเพลงอีหยังเกาะ
ผู้ชายคนแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงหยังเกาะเพลงที่ว่าน่ะ หลงรักเธอเขาแล้วแหมอีหล่าร้องได้บ่ อ่าลองดูอ่ะลองแม่ฟังดูอ่ะหนึ่งสองสาม
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาย
แม่ อ่า
ี หัวใจขอที่มี ไม่เป็น
<laughs> ลองได้สำนีจ้ะพี่น้องจ๋า หลงรักเธอเขาแล้วนะแม่ยอดยาย
แม่ยอดยายี
ี หัวใจพี่ดวงนี้
อะไรที่วันนี้
ยินดีให้เธอ
มันอยากเจอ
อะไรนะยินดีให้เธอครอบครองเถอะ แม่ก็ร้องไม่ได้เหมือนกัน
หลงรักเธอเก่าแล้วนะแม่ยอดยาดี
เพลงนั้นได้อีกอ่ะเพลงงั้นเอียงเกาะเพลงงั้นที่
เด็กตาดำดำ
เอาเอาเอาแต่เอาเด็กตาดำๆพี่น้องอยากร้องแต่เด็กตาดำๆร้องก็ประจุบ ร้องได้ท่อนเดียวค่ะอ่ะอ่ะอ่ะท่อนเดียวก็ท่อนเดียวอ่ะ
เด็กตาดำดำก็ทุบมสาม จบโคสอนอ
อืม
หากจำก็หน่าแม่ปอ กับน้องที่ยังลำบาก
อีหลาอีหลาไปเล่นกับนูดา มีผู้ใดแน่ลูกมีนูดากับผู้ใดแน่
มูลี่เฟิร์ส
มูลิเฟิร์ส
ชาย
ชาย
โบ
โบ
ดูดา
นูดา
ปันปัน
ปันปัน
มีซัมนี่
แล้วก็หนูเป็นเจ็ดคนเตะ อ๋อเล่นน้ำกันเจ็ดคนเล่นนี่อย่างแน่เลยพากันเล่นนี่อย่างแน่ มันเรียนมันเลอะสกปรก
อีหลาจับ อีหลาอีแมวแขนมา อีหลาจับแขนแล้วก็จับสวัสดีจ้า
อ่ะ ก็ไม่สวัสดีจ้าแม่คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณ อ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี น้องฮักแพง เอฟ ซี อีหลาปาย เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านทั่วโลกค่ะของศิลปินทุกๆท่านในในวงเนาะค่ะ เอฟ ซี พ่อขมวลเพชรบุญแพเพชรบ้านแพงเนาะเป็นว่าลูก ขอบคุณอ่ะทำยังไงขอบคุณก่อนขอบคุณบอสโจทำกันลูกขอบขอบคุณบอสโจซอนุช
ขอบคุณค่ะ
ยาสุภาพปามนาจค่ะแล้วก็ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวของ ของเตยเนาะจ้ะของคำมวลเนาะจ้ะ อืม ขอบคุณนะชูที่คอยแนะนำมาการทำ YouTube จ้า อ่าขอให้ทุกทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
แม่เบิ้ง
ฝากช่องต้าวลูกตาล channel น้ำแน่ด้วยจ้า ช่องอ่ายายนุ่ยหัวล้านช่องนาชู channel แล้วก็ ช่องกมลทิพย์ channel น้ำด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไงคะ สวัสดีค่ะ
ลุกลุก